สวัสดีค่ะ วันนี้แพทจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมไทยอร่อยๆนะคะ ทำง่ายๆอย่างขนมถั่วแปบเลย ตัวนี้เนี่ยแพททำขายอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แพทก็จะมาสอนทำสองแบบนะคะ แบบที่เป็นแบบโบราณนำไปคลุกกับมะพร้าวนะคะ กับแบบที่สองเนี่ยแบบที่เรานำมาคลุกกับถั่วเขียวซีกนั่นเองค่ะ แพทชอบทำขนมถั่วแปบนะคะ เพราะว่าทำง่ายใช้วัตถุดิบไม่มาก ประหยัดเวลาแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มจากคั่วงากันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆใช้เป็นงาขาวนะคะ ผสมกับงาดำ โดยแพทจะใช้งาขาวมากกว่างาดำนะคะ แพทจะใช้ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็งาดำหนึ่งช้อนโต๊ะ นำมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตากไว้บนกระชอนตาที พอเขาเริ่มแห้งนะคะ เราก็นำมาคั่วด้วยไฟอ่อนๆบนกระทะค่ะเราจะใช้ไฟอ่อนๆในการคั่วงานะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ย เขาก็จะไหม้ได้เร็วค่ะ แล้วข้างในเนี่ยจะยังไม่ทันสุกนะ เราจะคั่วจนกว่างาของเราเนี่ยจะเริ่มขึ้นสีนะคะ ให้สังเกตที่งาขาวได้เลยค่ะ สีเขาเนี่ยจะเริ่มอมเหลืองนะคะ ไปทางทอง จะไม่สีเข้มจัดนะคะ เพราะว่าจะทำให้งาของเราไหม้ พร้อมกับกลิ่นที่เริ่มหอมขึ้น ก็ถือว่าใช้ได้รีบยกลงจากกระทะนะคะ แล้วไว้ในชามต่างให้เขาเย็นตัวนะคะ วิธีการบดเนี่ยแพทจะใส่ในถุงแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ใช้สากหรือว่าที่รีดขนมปังนะคะ เราค่อยๆคลึงแบบนี้ ตัวงาของเราเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานั่นเองค่ะ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้กลิ่นนะคะ ในตัวของงาเนี่ยเขาหอมฟุ้งเลยค่ะ จากนั้นแพทก็จะมาผสมน้ำตาลทรายประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ใส่งาขาวและงาดำที่เราบดเอาไว้นะคะ คลุกให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ แพทก็จะคั่วงานะคะ วันต่อวันนะ เฉพาะวันที่เราทำขายเท่านั้นนะคะ เพื่อให้กลิ่นงาของเราเนี่ยส่งกลิ่นอบอวลนะคะ เพิ่มเสน่ห์ให้กับขนมถั่วแปบของเรานั่นเองค่ะ สำหรับถั่วที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ผ่าซีก เรานำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ โดยล้างหลายๆน้ำ จนกว่าน้ำของเราเนี่ยจะใสดีเลยนะคะ แล้วแช่ถั่วเอาไว้ข้ามคืนค่ะ ก่อนเราทำเนี่ยเราก็จะแช่ไว้ก่อนนะคะ ถ้าที่บ้านของเพื่อนๆเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็จะคลุมพลาสติกแรปนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ข้ามคืน จากนั้นนะคะ เราก็นำมาล้างให้สะอาดหลายๆรอบนะคะ จนกว่าน้ำจะใสอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ พอล้างจนน้ำใสแบบนี้นะคะ เราก็นำไปตากในกระชอนตาถี่ค่ะ ให้เขาเนี่ยสะเด็ดน้ำนะ แล้วก็เตรียมไปนึ่งเลยค่ะ ตั้งซึ้งนะคะ ให้น้ำเนี่ยอยู่ประมาณเศษสามส่วนสี่ของซึ้ง ใส่ใบเตยหอมนะคะ ประมาณสองมัดลงไปในน้ำเลย หรือว่าจะใส่ลงไปบนถั่วแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็จะปูผ้าขาวบางนะคะ ใส่ถั่วลงไป เหลือที่ว่างตรงกลางเอาไว้ให้ไอน้ำเนี่ยเขาอบอวลขึ้นมาด้านบนนะคะ เราทำให้ถั่วของเราสุกค่ะ ใช้เวลานึ่งนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางแรงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที สังเกตว่าถั่วของเราเนี่ยสุกนะคะ แล้วก็มีความนิ่มก็ถือว่าใช้ได้ จากนั้นนะคะ แพทก็จะนำมะพร้าวขูดขาวนะคะ หรือว่ามะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยนำไปนึ่งต่อเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีแล้วนำมาคลุกเกลือค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างที่นึ่งเอาไว้เสร็จแล้วนะคะ แพทก็จะมาเตรียมน้ำใบเตยกันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ใบเตยคั้นสดนะคะ หรือว่าเป็นน้ำเปล่า น้ำกะทิก็ได้ ครั้งนี้เนี่ยแพททำง่ายๆนะคะ ใช้เป็นน้ำเปล่ามาต้มกับใบเตยหอมที่ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ พอน้ำเดือดนะคะ แพทก็จะใส่ใบเตยลงไปนะคะ ต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ให้เห็นว่าน้ำเนี่ยเริ่มมีสีเหลืองเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วใบเตยของเราเนี่ยสีซีดลงนะคะแพทก็จะนำน้ำร้อนๆนะคะ พักไว้เพียง ห้า นาที แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปในแป้งข้าวเหนียวของเราค่ะ แพทจะทยอยใส่ทีละน้อยนะคะ พร้อมกับใช้พายนะคะ ค่อยๆตะล่อมตะล่อมนะคะ ให้แป้งเนี่ยค่อยๆดูดน้ำนะคะ พอแป้งของเราค่ะ มีลักษณะเป็นก้อนแบบนี้ ใส่น้ำไม่ต้องหมดทีเดียวนะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้มือนะคะ ใส่ถุงมือนะคะ ในการขยำแป้งค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำจนครบจำนวนนะคะ ตัวแป้งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะแฉะเกินไปนั่นเองค่ะ เพราะว่าน้ำของเราเนี่ยค่อนข้างร้อน แพทใช้มือนะคะในการนวดเพื่อให้แป้งเนี่ยเขาดูดซึมน้ำทั้งหมดค่ะ แพทก็จะนวดแป้งนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที สังเกตว่าแป้งของเราเนี่ยไม่ติดภาชนะนะคะ ไม่ติดถุงมือ แล้วก็มีความมันวาว มีความนุ่มเด้งนะคะ คล้ายๆกับวิธีการทำบัวลอยนั่นเองค่ะ ถ้าแป้งของเพื่อนๆเนี่ยมีความแฉะไปหลังจากที่นวดไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็อาจจะค่อยๆเติมนะคะ แป้งลงไปประมาณครั้งละครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าแป้งของเราเนี่ยแห้งเกินไปก็ให้เพื่อนๆนะคะ เติมน้ำครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะได้ค่ะ เรานวดนะลักษณะของแป้งเนี่ยเขาต้องนุ่มแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นก้อนไม่แตกไม่แห้งนะคะ พอแป้งของเรามันวาวนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ ในขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรานวดแป้งเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถผสมสีผสมอาหารนะคะ ได้ตามชอบเลย ใส่ทีละน้อยนะคะ ก็จะได้สีอ่อนกำลังดีค่ะ อันนี้แพทใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลนะคะ ก็นำมานวดนะ แล้วก็ให้สีเขาเข้ากันดีค่ะ หลังจากที่เรานวดแป้งเสร็จเนี่ย เราจะพักแป้งเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราจะนำมาปั้นเป็นก้อนๆ พร้อมกับนำไปต้มกันค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งเนี่ย แพทจะใช้พลาสติกแรปนะคะ ปิดภาชนะเอาไว้ไม่ให้แป้งของเราแห้งค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปต้มเนี่ย เราก็แบ่งเป็นก้อนๆนะคะ คลึงเป็นก้อนกลมๆ น้ำหนักนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัม หรือว่าตามขนาดที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ เราสามารถคลึงไปแล้วก็ต้มไปก็ได้เช่นกันนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งน้ำเอาไว้ก่อนนะคะ ใส่ใบเตยหอมลงไป แล้วรอให้น้ำของเราเนี่ยเริ่มเดือดปุดๆเบาๆแบบนี้ เราจะใช้ไฟนะคะ อ่อนค่อนไปทางกลาง ไม่ใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ แพทก็จะนำแป้งที่เราคลึงเอาไว้นะคะ ค่อยๆแผ่ให้เขาเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ให้บางแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่บางเกินไป ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ขณะที่น้ำของเราเดือดปุดๆเบาๆ เขาจะค่อยๆลอยขึ้นมาตอนที่เขาสุกนั่นเองค่ะ พอแป้งลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แสดงว่าแป้งของเราเนี่ยสุกแล้ว ให้เพื่อนๆใช้กระชอนนะคะ ตักขึ้นมา แล้วนำไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ หรือว่าน้ำอุณหภูมิห้อง ให้อุณหภูมิของแป้งเนี่ยเขาลดลงนะคะ เพราะว่าถั่วแล้วก็มะพร้าวของเราเนี่ยมีความเย็นขึ้นนะคะ ไม่ได้ร้อนๆเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยอุณหภูมิที่ต่างกันจะทำให้ขนมเสียง่ายนั่นเองค่ะ เราแช่ไว้น้ำเย็นนะคะ เพียงครู่เดียวประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที จากนั้นเนี่ยเราก็สะเด็ดน้ำแล้วนำมาวางบนถั่ว หรือว่ามะพร้าวขูดนะคะ ตามชอบได้เลย แต่แพทเนี่ยจะชอบวางไว้บนมะพร้าวขูดนะคะ คลุกกับมะพร้าวเนี่ยเขาจะอร่อยกว่า นำไส้นะคะมาใส่ซึ่งคือไส้ถั่วที่เรานำไปนึ่งเอาไว้แล้ว ผสมกับมะพร้าวขูดนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆบีบนะคะ ตัวขอบให้เขาติดกัน ตัวมะพร้าวขูดเนี่ยอย่าลืมใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ให้เขามีรสชาติอร่อยกลมกล่อมนั่นเองค่ะ พอเราติดตรงขอบนะคะ ให้เขาเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็นำไปคลุกกับมะพร้าวนะคะ ให้ทั่วเลย อันนี้เป็นแบบที่คลุกมะพร้าวแบบดั้งเดิม ตัวไส้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นไส้อื่นๆได้เลยนะคะ ใช้เป็นไส้ถั่วกวนก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นขนมถั่วแปบเสวยแบบโบราณ ถ้าอย่างง่ายๆเนี่ยเราก็ใช้เป็นถั่วนะคะ ที่เรานำไปนึ่งแบบนี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นถั่วนะคะ ในการคลุกเนี่ย เราก็วางแป้งบนถั่วได้เลย แล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ ติดขอบนะคะ ให้เขาเข้ากัน ตัวแป้งที่ร้อนๆเนี่ยเขาจะติดขอบได้ง่ายกว่าแป้งที่เย็นตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆสะดวกแบบที่ร้อนๆแล้วนำมาวางบนถั่วเลยก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ทนความร้อนนะ อาจจะอยู่ได้ไม่นาน อันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำน้ำตาลนะคะ กับงาที่เราคั่วไว้เนี่ยมาโรยก่อนรับประทาน บอกได้เลยค่ะว่าหอมอร่อยนะคะ แพทเนี่ยทานนะคะ ติดใจมากๆ เพราะว่ากลิ่นของงาที่เราบดเอาไว้นะคะ หอมมากๆ ถ้าเราคั่วงาได้สุกกำลังดีนะคะ ไม่ไหม้เนี่ย เขาก็จะส่งกลิ่นหอมและทำให้ขนมถั่วแปบของเราเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นน้ำร้อนนะคะ แล้วก็นวดนะคะ ให้ได้ที่เนี่ยเขาก็จะเหนียวนุ่มแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ เราพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ